นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วย
คำเรียกร้องของ วัยรุ่นนะคะ โอ้ยอยากร้องเพลงนี้ให้สาวขาเลาะมากเลยอ่ะไม่รู้ร้องได้เห็นข้อความนะคะ พิมพ์ได้ไหมเอ่ย ขอต้อนรับทุกคน
อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก ได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เท ทั้งหัวใจ
ไม่ใช่สวีเดนอยู่นอร์เวย์ได้อยู่สวีเดนนะคะอยู่ก็บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะคะจับมือกอดๆพี่แก้วตาไว้ได้เลยนะคะน่ารัก
มานานแสนนาน และไม่รู้ว่าฉันจะเจอกับเธอเมื่อไร
คลายนะคะ มาบ้านนี้ก็อยากให้ทุกคนรับ ความสุขนะคะ ทักทายกัน คุณพี่สามาแล้วนะคะส่งต่อไปเที่ยวอุบลแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวมากันเป็นรถทัวร์นะคะจากอุบลตาไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่แน่ใจทำไม คุณมงคลคำบุญนะคะมงคลคำบุญกดไลค์มา
Stand by อาซ้อมเบิ่งอยู่เด้อแต่หากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของ
เอายังไงดี
ครึ่งหนึ่งของชีวิต ที่เราทำให้
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะทำธุระเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ เรารู้เราหากันเจออยู่แล้วสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะต้อนรับคนที่มาใหม่ตะกี้นะคะคุณเจี๊ยบเจี๊ยบนะคะคุณธัญญานะคะ ต้อนค่ะ พี่แก้วตาบอกทักทายค่ะ มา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 น้องกิฟมามามา ขอเพลงมา
เฝ้าเลิกกันนะเจ้าผู้สาวขา อยากเป็นผู้สาว
สวัสดีค่ะ เธอจะกลับมา แม่มะลิวันอยู่ที่สวีเดน มะขามเปียกเข้ามาบ่อยมากนะคะ คุณ พี่พอลล่าเข้ามาแล้วแม่กุลนะคะ สวัสดีค่ะ แม่กุล ก็ดาประมาณไลฟ์สดก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะค่ะ นะคะ พี่แก้วตาก็ เนาะก็เดี๋ยวคืนเวลาให้ว้าวเอายินดีต้อนรับค่ะ น้องกิฟต์นะคะ แม่แพรวที่เพิ่งเข้ามาต้อนรับต้อน มันเป็นอะไรเนาะ Welcome to my Facebook Live. Where you from? ปูค่ะ นะคะ เข้ามาแล้วแต่ว่าดวงตาไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นดวงตา
Madam, by the way that I feel, there's no beginning, there'll be no
ยินดีต้อนรับค่ะ คุณมะนาวหวานมะขามเปียกเข้ามาแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณมะนาวหวานนี่จำได้นะคะ
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คน And you know the way we wanna play, yeah. You'll be so high, you'll be fly.
ตบมือ ขอบคุณมากค่ะพร้อมกับดอกไม้สวยๆนะคะ ขอบคุณกำลังใจนะคะหนึ่งค่ะ
ปล่อยฉันเคว้งคว้าง เหมือนคนเจียนบ้า
สวดสวด
ชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไรจิตใจ When you get to where we gonna go, and you know you think we wanna know, yeah. มองดูมือ ดูหน้าตามองตัวเอง จ้องกระจกดูสักครั้ง นั้นครั้ง
เข้ามากันแล้วแต่เหมือนคอมเมนต์กันไม่ได้ดาไม่เห็นคอมเมนต์เลยอะไม่เห็นสักคอมเมนต์เลยเนี่ย เออ
ถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง Smiling when you said and when we wanna say อยู่คนเดียว อยู่ตรงนี้และคิดถึงเธอ
ทักทายทุกคนนะคะ ยังไม่เห็นพ่อสมใจยังอยู่ไหม <laughs> ยังอยู่ น้องเอิญลูกสาว คุณจอยจอยเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พอลล่าค่ะเมื่อกี้มาไม่ทันนะคะ ไม่ทันเพลงพี่สิก
ไม่มีคำลาจากเธอ
คอมเมนต์ได้หรือเปล่า <laughs> พ่อสมใจก็แวะไปหลายบ้านเลยพ่อสมใจ
ปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่การบอกกันบ้านบ่เคยมี ขอเสียได้ยังบ่ฮู้แต่
อันนี้อะไร
ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝันลมลม ก็ลงชื่นชม
ไม่แน่ใจว่ายังอยู่กันไหมคุณทิติพันธ์สมสุขนะคะ คุณ
ฮู้ว่าอ้ายมีเขาน้องก็สิบ่คอแข็งบ่อาจสิไปแย่งแต่ว่าน้องขอส
ใครที่เข้ามาใหม่ก็ขอต้อนรับนะคะ ต้อนรับทุกคน เข้ามาแล้วก็ต้อนรับทุก
ปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่การบอกกันบ้านบ่เคยมี ขอเสียได้ยังบ่ฮู้แต่
โอเค โอเค ได้ได้ได้ ได้ค่ะ เดี๋ยวจัดไปวัยรุ่นนะคะ ยุค 90 นะคะ
คนที่คอยตรงนี้เฝ้ารอคอยทุกวันเวลาเฝ้ารอ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ทำธุระเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ เรารู้เราหากันเจออยู่แล้วสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะต้อนรับคนที่มาใหม่ตะกี้นะคะ คุณเจี๊ยบเจี๊ยบนะคะ คุณธัญญานะคะ ตอน ลดเสียงรบกวนโดยรอบนะคะ เรียบร้อย นี่ รับก่อนนะคะ โอ้ว้าว ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่เข้ามารับชม วิวเอาหัวใจไปอีกดวงนะคะ อ้าวพี่อยู่ด้วยกันไหมพ่อสมใจ <laughs> ถ้าเข้ามาแล้วทักทายกันได้ รบกวนนิดนึงนะคะ เข้ามาแล้วรบกวนลองพิมพ์ข้อความหรือพิมพ์ข้อความต่อจากดาก็ได้ค่ะ ที่ดา มองไม่เห็น สวัสดีหลานคนไกลคิดถึงค่ะ คิดถึงค่ะ เข้ามาฟังเพลงเนาะ คุณแก้วตาสวัสดีรักตัวเองนะคะ เป็นเพลงที่พลังบวกนั่นเองนะคะ เป็นพลังบวก <laughs> เราจะเป็นพลังบวกเขาเพลงไม่อยู่นะคะ